เรื่องของศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า โอกาสที่ไป เล่นที่เลสเตอร์เนี่ยผมว่ามันก็คงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ
อืม
เนื่องจากว่า กฎ ที่เรียกว่า จี บี อี ที่มันเป็นหนึ่งในกระบวนการคิดคะแนนเพื่อจะเอาไปขอ work permit
อ่ะ
work permit ก็คือใบอนุญาตทำงานของคนต่างชาตินะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมีกันหมดอย่างบ้านเรา
บ้านเราก็มี
เล่นฟุตบอลไทยลีกเนี่ยต่างชาติที่มาก็ต้องมี work permit
อืม
อ่าแต่ว่าบ้านเรา work permit ออกไม่ได้ยากเท่าที่อังกฤษ อ่าอันนี้เล่าให้ฟังก่อนเพราะที่อังกฤษเนี่ยเขาจะคัดกรองคุณภาพจากกฎ จี บี อี นี่แหละจริงๆมันก็เอาเป็นว่ากฎแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของมัน คราวนี้ สิ่งที่เขามีการปรับสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ในเคสของศุภณัฏฐ์ที่ทำให้แบงค์ไปเล่นได้เนี่ย ก็คือในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอ่านในทีมงานขึ้นมาให้ดูแล้ว
อ่า
ลองดูนะครับ ถ้าดูผ่านหน้าจอก็คือซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับ เขาให้สิทธิ์ครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ลีกแชมเปี้ยนชิพก็คือลีกรองลงมาเนี่ยจะได้สิทธิ์ ให้มีนักเตะที่ ได้ work permit แต่ว่าไม่ผ่านเกณฑ์ของ จี บี อี จำนวนทีมละสี่คน
อ๋อ
อ่าซึ่งศุภณัฏฐ์อยู่ในเคสนี้ครับอยู่ในเคสที่ออก work permit ได้แต่ว่าไม่ได้ผ่านเกณฑ์จะเล่นในพรีเมียร์ลีก นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็มีประเด็นว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า บางทีมอ่ะอยากจะมีผู้เล่น ที่มันไม่ผ่านกฎเนี้ย เกินมาสี่คนได้ไหม
อ่า
นะครับตอบก็คือไม่ได้ต้องไปขอ work permit นะครับไปขอ work permit ในกระบวนการที่มีกฎ จี บี อี ซึ่งไอ้กฎ จี บี อี เนี่ยมันจะมีเกณฑ์อยู่เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเราเองเนี่ย ดูแล้วยังไงก็ไปเล่นยากมากแต่พอมีกฎนี้เปิดเข้ามา ทีมละสี่คนเนี่ยนะครับ สบายเลย ทำให้แบงค์ศุภณัฏฐ์เนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ได้เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คกันว่าณตอนนี้ในเลสเตอร์เนี่ยเขาใช้กฎนี้กับใครบ้าง
อืม
เออมันเกินสี่คนไหมแต่ผมเชื่อว่าตามกระบวนการเนี่ยคุณเนวินก็คงคุยกับคุณต๊อบอัยวัฒน์แล้ว ว่าศุภณัฏฐ์ ฝีเท้าถึงจากการไปทดสอบแล้วก็ทางเลสเตอร์พร้อมเปิดทางให้ยิ่งลงไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยโอ้มันยิ่งเข้าทาง
อ่าถูกต้องใช่ใช่
ใช่ไหมความเคี่ยวมันก็ลดลงไปอีก
ใช่
นะครับก็น่าจะเหมาะสมกับการไปตรงนั้นเลย ส่วนในลีกวันแล้วก็ลีกทูเนี่ย จะได้สิทธิ์ทีมละสองคนลดลงมาครึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับย้ำนะครับ ตามภาพที่เห็นเลย อันนี้ก็ชัดเจนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีโควต้าเกินกว่านี้ก็ไม่ได้ไอ้พวกที่ได้ work permit หลังจากนี้คือต้องผ่านเกณฑ์ จี บี อี ทั้งหมดนะครับซึ่งเดี๋ยวไอ้ จี บี อี เนี่ยผมจะบอกว่ามันมีคะแนนอะไรบ้างถ้าคิดตามปกตินะ คือคนจะบอกว่าเขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้วหลังจากนี้ ใครจะไปเล่นในลีกอังกฤษเนี่ย สบายแล้ว work permit ไม่ต้องขอแล้วไม่ใช่นะครับ
อืมอืม
work permit ยังคงต้องทำเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่ามันจะมีกฎเอื้อให้คือลดค่าคะแนนของ จี บี อี เนี่ยคือไม่ต้องคิด อ่ะมีโควต้าให้ตามนี้นะครับ สี่คนกับสองคนในลีกที่ผมบอกไป คราวนี้เนี่ย ไอ้สิทธิ์ที่มันได้มาแบบฟรีๆของผู้เล่นที่ ไม่สามารถได้ work permit ได้ถ้าไม่มีกฎนี้ขึ้นมาเนี่ย
อ่า
มันก็มีเงื่อนไข ในการที่จะต้องแลกเปลี่ยนกันเหมือนกันเพราะถ้าพวกนี้ เข้าไปสู่ทีมแล้วดันฝีเท้าดีกว่านักเตะท้องถิ่นเขาเนี่ยเหมือนไปแย่งงานคนในประเทศเขา เขาก็ต้องเขียนกฎไว้พี่โยงเพื่อให้มันเหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าคุณจะเอาพวกนี้เข้าทีม
อืม
คุณต้องมีนักเตะท้องถิ่นมากขึ้นคือนักเตะสัญชาติอังกฤษ
อ๋อเข้าใจละ
คือต้องมีในทีมให้มากขึ้นด้วยและมันจะส่งผลในโควต้าฤดูกาลใหม่เลย นะครับรวมถึงซีซั่นต่อๆไปด้วย และก็จะมีจำนวนนาทีในการลงเล่น จาก ผู้เล่นสัญชาติอังกฤษ ถ้าลงในเปอร์เซ็นต์แบบนี้จะส่งผู้เล่นในกฎใหม่เนี่ยลงได้กี่คน
อ๋อ
คือคือมันมันจะได้ balance กันพี่เพราะไม่งั้นเนี่ย
อืมเข้าใจเข้าใจ
มันจะเหมือนกับว่า คุณจะนำเข้านักเตะแบบโอ้อยากได้ใครคุณเอาเข้ามาแล้ว
โหกฎนี่ก็ทำดีกว่าบ้านเราเยอะเลย
เขาทำดีดิพี่เขาถึงเป็นเขาถึงเป็นมูลค่าที่ออกมาแล้วยอดเยี่ยม่ไม่ได้เหมือนตั้งกฎโควต้าอาเซียนอะไรมาลง
เหรอ แม อ่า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 โอเคต่อต่อเรื่องนั้นต่ออย่าอย่ากลับมาลีกอย่ากลับมาลีกเราเอาโอเคต่อกำลังดีแล้วกำลังดีแล้ว
เออเซ็นไม่ยั้งอะไรเงี้ย ทำไมอ่ะเขาจะแวะหน่อย อ๋อเราเราเออจะเดี๋ยวจะก็ก็จะแวะอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งกฎนะครับเขาออกมาคือ ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะมีเงื่อนไข ถ้าเกิดว่าคุณต้องการมีนักเตะในโควต้า จี บี อี แบบใหม่เนี่ย
อ่า
สี่คนเนี่ย คือคุณต้องใช้นักเตะอังกฤษลงเล่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งฤดูกาล
อืมเข้าใจเข้าใจ
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะตกประมาณสักกี่เกมอ่ะผมก็พยายามคูณหารมาให้แล้วส่วนลีกวันแล้วก็ลีกทูเนี่ยนะครับมีข้อกำหนด ว่าต้องใช้นักเตะอังกฤษลงเล่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งฤดูกาล
อ่า
นะครับอ่ะเน้นย้ำนะครับต่างกัน คราวนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนสงสัยว่า แล้วมันคิดตามนาทีของการแข่งขันทั้งฤดูกาลเนี่ยมันจะไปนั่งคิดนั่งทำมันยังไง ผมก็เลยลองคิดมาเล่นๆบอกเฮ้ยพรีเมียร์ลีกมันเตะสามสิบแปดนัดพี่โยง
อืม
เอฟ เอ เขาจะดูละ เอฟ เอ ก็คือสมาคมฟุตบอลนะครับเขาก็จะดูจากนาทีการลงเล่นของนักเตะทั้งทีมตลอดทั้งฤดูกาลจากนั้นก็จะดูว่า พอนับเป็นนักเตะอังกฤษ ที่ลงเล่นอ่ะ มันได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการลงเล่นในจำนวนนาทีทั้งหมดหรือเปล่า
อ่า
อ่ะสมมุติว่าเล่นสามสิบแปดนัดเนี่ยคุณก็คูณไปเลยเก้าสิบนาทีคูณสามสิบแปดนัดแล้วคุณก็ค่อยมาดูอีกทีนึง
ใช่ใช่
ว่าพอมันหาแล้วปุ๊บเนี่ยมันได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมฉะนั้นมันไม่ใช่แต่ละเกมต้องลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่
อืมถูกต้อง
คือทั้งฤดูกาลเนี่ยให้มีค่าเฉลี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าผมว่าอันนี้ก็แฟร์นะครับก็เป็นการแก้ไขได้ได้ดีแล้วก็ให้กลไกธุรกิจเปิดตลาดได้ด้วย อ่านักเตะอย่างโซนเราก็มีโอกาสไปเล่นในอังกฤษละ
อ่าไม่ต้องมาใช่
ไม่โดนปิดกั้นแล้วแต่ไม่ใช่ว่าไปแบบโอ้โห ไปทับโควต้าเขาไม่ง่ายไม่ใช่นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขของมัน
ใช่
คราวนี้ถ้าเกิดว่าลงเล่น ถึงจำนวนที่ครบกำหนด สโมสรเนี่ย จะได้สิทธิ์ในการขอ work permit ให้กับนักเตะต่างชาติ ย้ำนะครับ แบบที่ไม่ต้องสนใจคะแนน จี บี อี ครบ สี่ คน แล้วก็ สอง คน ได้เลย
อืม
ฉะนั้นเคสของศุภณัฏฐ์เนี่ย ขอเลยครับ ถ้าไปปุ๊บ เนี่ยเลสเตอร์ ใช้ผู้เล่นอังกฤษลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มันกลายว่าพอผ่านตามเกณฑ์เนี่ย ศุภณัฏฐ์จะได้ work permit แบบที่ไม่ต้องใช้กฎไอ้นี่เลยนะ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ในฤดูกาลต่อไป มันกลายเป็นว่า คราวนี้สบายเลย จากที่ต้องไปฝ่าฟันเหมือนมิโตมะ ไปเล่นใน ลีกของเบลเยียม
อ่า
ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน กว่าจะผ่านเกณฑ์คะแนนเนี้ยแล้วถึงถูกไบรตันดึงมา ซึ่งไบรตันจริงเขาเซ็นไปแล้ว แล้วเขาเอาไปใช้กับ ทีมที่อยู่ใน
เพื่อจะไปเอาอันนี้ใช่
ไปทำคะแนนที่ที่นั่น กลายว่าศุภณัฏฐ์ก็ โตที่นี่ ปรับตัวที่นี่เลย
อืม
ถูกไหมอย่างมิโตมะเนี่ยไปเล่นในพรีเมียร์ลีกก็แน่นอนแข็งกว่าเบลเยียมหมดแล้ว แต่ของศุภณัฏฐ์เนี่ย เล่นในฟุตบอลสไตล์อังกฤษขนาดแท้เลย เพียงแค่อยู่ในลีกรอง
ใช่
แล้วก็น่าจะพร้อมในการขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกด้วยเพราะว่า เลสเตอร์ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแล้ว โอเคฤดูกาลเนี้ยเขารู้ตัวแล้วว่าโอกาสสุ่มเสี่ยงที่เขาตกชั้นมันมี เพราะว่า เรื่องของ financial fair play ซึ่งเรื่องนี้อยากจะบอกเหมือนกันว่าบ้านเราเนี่ยถึงเวลาควบคุมแล้ว
อ่า
การใช้จ่ายงบดุลให้มันเหมาะสมเนี่ยเห็นไหมครับเลสเตอร์เขาทำคนไปหัวเราะเยาะเขาบางคนบอกว่าเนี่ยลงทุนไปนู่นนี่จนมันจนหมุนเงินไม่ทัน เฮ้ย แต่มันคือสิ่งที่
โอ้ใช่
เขารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นการสร้างสนามหรือทำอะไรก็ตาม
ดีมากนะลงทุนพื้นฐานเนี่ย
เขาลงทุนพื้นฐานก่อน
ถูกไหมอ่า
ส่วนที่ไม่ตกชั้นหรือตกชั้น อันนี้มันคือเรื่องของเรื่องของกำไรหรือขาดทุนเล็กน้อย ซึ่งตกชั้นนะขาดทุนแน่ แต่เขารู้เลยว่ากำไรอนาคตเนี่ยถ้าเขาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเขาจะไม่ร่วงง่ายๆ
ใช่ เพราะเขามีพร้อมหมดแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม
อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ หลังจากนี้เนี่ย การที่นักเตะจะไปเล่นโดยผ่าน work permit มันก็จะง่ายมากขึ้นละ มันมีกฎข้อนี้รองรับนะครับ
อืมอืม
ก็เล่าสู่กันฟังแล้วกัน ซึ่ง กฎเขาเนี่ยเขาก็ยืดหยุ่นนะพี่โยง ไม่ใช่ว่า สโมสรเลสเตอร์ลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเตะอังกฤษที่ส่งลงไม่ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าอืม
เนี่ย จะกลายเป็นว่าคุณจะได้ โควต้าครบสี่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ย
อืม
มันจะกลายว่าเฮ้ยไม่ได้สิทธิ์เลยหรือเปล่าไม่ใช่นะ มันจะลดหย่อนกันมาเช่น ถ้าคุณลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเตะอังกฤษคุณได้สิทธิ์สี่คน
อืมอืม
อ่าเนี่ยในเคสที่เอานักเตะที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยไปเข้าขอ work permit ถ้าเกิดคิดแล้วออกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดเหลือสามคน
อืมเขาก็มีเกณฑ์ของเขาอยู่
อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสองคน สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือหนึ่งคนอ่าถ้า ส่งนักเตะอังกฤษลงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งฤดูกาลก็หมดสิทธิ์ใช้โควต้านี้
อืม
แค่นั้นเองนะครับอ่านี้เราก็เล่าสู่กันฟังนะครับก็ไปแปลมาจากระเบียบของมันนั่นแหละแล้วก็เอามาตีความดู สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ที่โอกาสของศุภณัฏฐ์เนี่ย มันเปิดกว้างเลยเนี่ยแน่นอนแหละเขาบอกว่าเป้าหมายการผลักดันนักเตะนอก Work Permit เนี่ยก็เพื่อทำให้ลีกอังกฤษเนี่ย อันนี้คือข้อมูลจากที่เมืองนอกนะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาต้องการเปิดตลาดให้ชาติทั่วโลกอ่ะ ได้ได้รู้จักพรีเมียร์ลีกจากการที่ไม่ใช่แค่เป็นคนดูละ
อ๋ออืม
คุณต้องได้เชียร์นักเตะที่คุณคิดว่า มันเป็นนักเตะของชาติคุณอ่ะมีโอกาสเข้ามาเล่นละ
อยากจะเอา เศษหนึ่งส่วนส่วนส่วนแปดสมองเนี่ยนะ มาอยู่ที่ของเรามั่งเลย
จริงๆอ่ะ
นะ
ไม่ต้องเอาอะไรหรอก อะไรที่เขาดีก็เลียนแบบเข้ามาก็ได้
เฮ้ย อืม
ถูกไหมแล้วก็ปรับให้มันเข้ากับบริบทสังคมเราถูกป่ะ
คือเห็นเวลาคุยลีกที่มันมีมาตรฐานเนี่ยนะพอกลับมามอง ลีกเรานี่แบบณตอนนี้นะ มันหดหู่จริงนะ
คือ คนเขาบอกว่าเพราะเราให้มีเม็ดเงินอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะพี่เงินมันต้องจำเป็นในการทำทุกอย่างเนาะแต่ ถ้าเราคิดว่าอันไหนดีของชาวบ้านเขาเนี่ยเราก๊อปปี้เข้ามาแล้วศึกษารายละเอียดเนี่ย
เจ
เราโตก้าวกระโดดเร็วกว่าเขาได้นะไม่ต้องลองผิดลองถูก
เราเคยเราเคยมีเม็ดเงิน
อืม
ลีกเราเคยมีเม็ดเงิน แต่ตอนมีเม็ดเงินอ่ะ เราไม่รู้จักทำอะไรให้มันพัฒนาขึ้นไปอีก
เออ
ถูกไหม
ใช่
เออถ้าลีกเราไม่เคยมีเม็ดเงินนี่เราถูกไหม
อืม
ใช่ไหมเออ
อ๋อ
เนี่ยนะ
เนี่ยนะมันก็
เออเอาต่อไปต่อไป
อ่ามันก็เป็นแบบนี้แหละคราวเนี้ย เขาก็บอกว่า แต่ละทีมเนี่ยต้องใช้นักเตะอังกฤษให้มากขึ้นเนี่ย มันก็กลายเป็น ผลสองเด้งเรื่องของการตลาดแล้วก็การพัฒนานักเตะของอังกฤษ
อ่า
คือเขามองสองมิติ
ถูกต้อง
โอเคได้คนที่โอเค work permit ไม่ผ่านแต่มาจากหลากหลายชาติแล้ว
อืม
เล่นไม่เล่นไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดว่าอย่างสมมติศุภณัฏฐ์ไปเลสเตอร์เนี่ยเราจะไม่ตามข่าวเหรอ เราจะไม่สนใจเหรอ
คือมันได้เยอะมาก
มันได้เยอะมากในมูลค่าการตลาดลงไม่ลงเดี๋ยวอีกเรื่องนึงก็สู้กันไป ทั้งฝั่งของ เด็กอังกฤษคนสัญชาติอังกฤษคนท้องถิ่นที่ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นกันเยอะเนาะว่าเออโอ้โหไม่ค่อยได้ลงอะไรเงี้ยคราวเนี้ยก็ต้องได้ลงละเพื่อลง
ก็
มาเล่นปุ๊บจะได้ผ่านเกณฑ์แล้วก็เอานักเตะ ในกฎ จี บีอี
ใช่
เนี่ยมาใช้
พอนักเตะอังกฤษลงลงมากขึ้นมันก็เป็นผลพวงดีกับในนามคือทีมชาติก็ดีอยู่แล้วถูกป่ะ
นี่ไง
มันก็คือใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันก็ชัดวิธีการที่เขาทำเนี่ยคือคือกลไกในเกมสนามไปได้ด้วยสนุกด้วยแล้วก็ธุรกิจก็ไปได้ด้วย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาทำได้ดี
ยิ่งพูดยิ่งเห็นความห่าง เอาพูดต่อไป
อันนี้เขาบอกว่ามีข้อมูลมาจากมาร์คบูลลิงแฮมประธานเจ้าที่บริหารของ
อืม
เอฟ เอบอกว่า
ดึงมาดิดึงมาดิ
ในฐานะ แต่ก่อนเคยมีเซอร์เดวิดริชาร์ดจำได้ไหม
ดึงมาได้ไหม
อะไรนะ
จริงๆอ่ะเซอร์เดวิดริชาร์ดอยู่ก็ยังดีกว่านะตอนเนี้ย <laughs> เออเอาต่อไปต่อไปไม่ขัดละ
ประธานเจ้าที่บริหาร เอฟ เอ บอกว่า ในฐานะองค์กรที่ดูแลฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าพยายามจะดูแลฟุตบอลทั้งระบบ คืออยากจะสร้างโมเดลใหม่เพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ของคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม เออ
ที่ไม่ใช่แค่คนอังกฤษ คือเหมือนกับว่าทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็อยากทำงานใกล้ชิดกับสโมสรแล้วก็ลีกต่างๆให้การออกแบบ
อืม
มันเป็นแนวคิดที่ออกแบบแล้วเป็นความก้าวหน้า นี่นี่ข้อมูลเนี่ย ชัดเจนเลยแปลมาเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะหาว่าไปเตรียม
ผม ไม่ ผมยิ่งอ่านนี่นะเจ มึงก๊อปไปเนี่ยส่งไลน์ไปได้ไหม
ซึ่งจะทำให้สโมสรต่างๆสามารถเข้าถึงการ มีผู้เล่นที่มีความสามารถในระดับนานาชาติได้มากขึ้นคือมันหลากหลายแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้ผู้เล่นในอังกฤษเนี่ย
อืม
ได้กระเตื้องและมีความสามารถพัฒนาขึ้นมาด้วย
อืมอืม
อ่าแล้วข่าวดีของดีลนี้นะครับของแบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเนี่ยโอกาสไปเล่นกับเลสเตอร์ในซัมเมอร์นี้
อ่า
มันก็ยิ่งชัดเจนนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมีการยืมไปที่ไหนละ ผมว่า เดี๋ยวประกาศเป็นทางการมันก็ออกซึ่งจริงข่าวมันก็หลุดมาแล้วแหละวันสองวันที่ผ่านมาเราก็แค่นำกฎพวกนี้มาให้ดู
เออใช่ใช่
อีกหนึ่งเรื่องครับ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ถ้าพูดถึง โอกาสเล่นมีไหม อันนี้เราผ่านแล้วนะ
อืม
ไปแน่นะครับไปแน่แล้วก็อยู่ใน squad ทีมเขาแน่ แต่โอกาสเล่นมีไหมก็ไปดูว่าถ้าเราเอาปีกขวาเนี่ย ยึดยึดเป็นตำแหน่งของศุภณัฏฐ์นะ
อืมอืมอืม
ซึ่งผมคิดว่าการที่แบงค์ถูกจับเปลี่ยนมาเล่น จากกองหน้าไปปีกขวาเนี่ยเหมือนบุรีรัมย์ทำการบ้านไว้รอแล้ว
ใช่ใช่
ว่า ถ้าไปที่นั่นเนี่ยแบงค์ควรจะเล่นตำแหน่งนี้เพราะเล่นกองหน้าเนี่ยเล่นบอลอังกฤษตัวเล็ก
ไม่ได้แน่นอน
ไม่น่าไม่น่าได้นะครับผมคิดอย่างนั้นพอประกอบภาพแล้วก็เลยทำมาให้ดูว่าถ้าเราตั้งจากปีกขวาเนี่ย คือเลสเตอร์เนี่ยนะครับ ร่วงตกชั้นลงมาเล่นแชมเปี้ยนชิพโอเคแหละนักเตะหลายคนเนี่ยผลงานโดดเด่นแล้วก็บางคนก็เด่นจนขนาดที่ต้องย้ายทีมอันนี้เราต้องเข้าใจเป็นวิถีฟุตบอล
อ่า
แบงค์เองเนี่ยเล่นเป็น กองหน้ากึ่งปีกแล้วกัน
อืม
นะกองหน้ากึ่งปีกซึ่งถ้าวิเคราะห์คู่แข่งของแบงค์มันจะออกเป็นแบบนี้เลยครับ เนี่ยที่เราทำการบ้านมาให้ดู คนแรกเนี่ยก็คือเจมส์แมดดิสัน กองกลางทีมชาติอังกฤษ
อืมอ่าต่อไป
อ้าวไม่แต่ว่า คือคู่แข่งแต่แข่งได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปแต่เราเป็นคนไทยเราเชียร์อยู่แล้วนะครับ
อ่า
อันเนี้ย ก็เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเลสเตอร์มาโดยตลอด แล้วก็ตำแหน่งถนัดของเขาคือมิดฟิลด์ตัวรุก
อืม
แผนการเล่นก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ถ้าเราดูนะครับของโรเจอร์นะก่อนหน้านี้หลายครั้งก็ขยับเล่นปีกบางทีก็เล่นเป็นหน้าต่ำ แมดดิสันก็ผลงานโอ้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นกำลังหลักที่เราก็เห็นกันอยู่ว่าทีมใหญ่ต้องการ
อ่า
ถ้าใครดูพรีเมียร์ลีกเนี่ยคงจะรู้กันดีใช่นะครับผมคิดว่าก็นี่แหละคือตอนตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าไม่อยู่ก็ไปใช่ป่ะ
ไปแน่ อืม
นิวคาสเซิล
นิวคาสเซิลเห็นไหม
นะ
นิวคาสเซิลเนี่ยจะได้ตัวซึ่งวิเคราะห์ไปก่อนซึ่งไอ้น้องต้องเนี่ยน่าจะดูบอลนอกบ่อยมีโอกาสไหม
โอกาสไปถึง
เนี่ย ก็คือ
มีครับ มีสูงเลยครับ
โอ้โห
ตอนนี้ใกล้ใกล้ใกล้เคียง
อ่า เอางี้
น่าจะหลายทีมเลยใช่ไหม
เอางี้ดีกว่า ถ้าเราวิเคราะห์ตอนนี้ดูคลิปนี้ไปก่อนนะคือมันยังไม่จบเราเลยไม่สามารถพูดได้แต่เป็นว่าด้วยฟอร์มอย่างที่ต้องบอกแล้วเราดูเจมส์แมดดิสันเนี่ยเอาเป็นว่าใครดูพรีเมียร์ลีกกันผ่านก็จะรู้ว่า
อืม อ่า อ่า
เลสเตอร์ตกชั้นมันก็ควรย้ายทีม
ถูก
ถูกไหมย้ายทีมแน่ๆตัดไปนะครับหนึ่งตำแหน่งแค่ไล่ฟังอีกหนึ่งคนคือฮาวิบาร์นส์
เออ
แม่
ฮาวิบาร์นส์เป็นหนึ่งคนที่เป็นกองหน้ากึ่งปีกที่น่าจับตามองเป็นเด็กปั้นของเลสเตอร์
อืม
นะครับแล้วก็ยึดตำแหน่งฝั่งซ้ายเหนียวแน่นนะครับ
อ่า
ถ้าเราพูดถึงตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกสมมุติว่าแบงค์เล่นได้ทางขวาได้แล้วเขาจับไปเล่นซ้าย มันก็ต้องเล่นให้ได้ อาจจะมาแข่งขันกันตรงนี้ เออแต่ว่า ถ้าพูดถึงจะแข่งกันโดยตรงไหมเนี่ย ผมคิดว่าฮาวิฮาวิบานนี่มีโอกาสไหม
มีครับ
มี
มีโอกาสย้ายไปนะ
ฮาวิบากับแมดิตันคือโอกาสคนที่จะย้ายออกมากที่สุดของเลสเตอร์ก็คือตอนนี้มีข่าวกับสเปอร์
อืม
คือพูดง่ายๆแนวรุกของของของ ของเลสเตอร์นะ
ที่เป็นตัวหลักอ่ะ
เออมีโอกาสย้ายหมดใช่ไหม
อ่า
ปีกเหลือคนเดียวคือมาร์คออลไบรตัน
อ่าเห็นไหมฉะนั้นเนี่ยมันก็ชัดแล้วว่าฝั่งซ้ายมือหน้าจอคุณผู้ชมเนี่ยที่เราทำมาให้เนี่ย ผมว่าโอกาสมันย้ายเนี่ย
ใช่
คือคือมันมีอยู่แล้ว
แต่แนวรับมันไม่ได้ย้ายนะ
เออใช่
ถูกไหม
แนวรับไม่ได้ย้าย
แนวรับนะ อาจจะย้ายลง
ส่วนฝั่งขวามือที่ทำมาให้เนี่ยนะครับ อ่าเราก็ต้องพูดถึงกันหน่อยเพราะว่าพวกนี้ อ่าเป็นนักเตะนะครับที่ มีแนวโน้มว่าสโมสรต้องใช้
อ่า
นะครับ ตัดเคสไปเลยนะแมดิสันกับฮาวิบาร์นส์นะครับคอบอลนอกคงรู้แล้วว่า
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าถ้าอยู่ต่อนะเล่นอยู่แล้วเราเบียดยากแต่โอกาสไม่อยู่สูงกว่า
แน่นอน
มาดูฝั่งขวามือนะครับสามคนที่เราจะพูดกัน นะครับเดนิสปลาร์ อันเนี้ยตำแหน่งถนัดนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ
อืมอืม
แล้วก็สลับมาเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้ในบางครั้ง แต่ว่าถ้าด้วยจากฟอร์มเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ ใช่ไหม
อ๋อ
มีข่าวกับโตริโน่ครับอันเนี้ยเป็นอีกคนก็มีโอกาสที่จะย้าย
อ่า
และไอ้ตัวล่างสุดอะคือตัวที่มาใหม่แต่ยังไม่ขึ้นมาเหลือแค่ออลไบรตันคนเดียวตอนเนี้ย
อืม เดี๋ยวเราจะมาดูกันซึ่งถ้าจากข้อมูลนี้บอกว่าอันนี้จะย้ายอีกแล้ว เอาตรงไม่ต้องมีเคราะห์แล้ว มึงย้ายไปให้หมดเลยไป เพื่อให้คนไทยลงดีไหมเออ
ถูกต้อง ไม่แต่แต่จริงไม่ไม่แต่จริงมองว่า
<laughs> พูดแบบชาตินิยมเลย
ไอการเปลี่ยนโค้ชนี่เข้าทางแบงค์ด้วยนะโค้ชที่ที่ที่มาเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
คือผมว่ามันเป็นช่วง timing ที่เหมาะสมมันอยู่ที่เขาแล้วแหละ
ใช่ใช่
ว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองได้ได้ดีขนาดไหนเพราะว่าเปลี่ยนโค้ชบางทีโค้ชอาจไม่ใช้นั้นประเด็นหนึ่งแต่คราวนี้พอเราวิเคราะห์เรื่องตัวผู้เล่นเนี่ย ตัวผู้เล่นมันมีโอกาสย้ายออกเยอะมากแล้วมันเป็นตำแหน่งที่แบงค์เนี่ยอาจจะได้วัดกับ choice ที่มันน้อยลงอ่ะ
ไม่แต่สไตล์โค้ชอะ ใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่สไตล์โค้ชมันใช่คือเล่นหมดกับพื้นอะ
เออ
แต่ถ้าเป็นไอ้โค้ชคนที่พาขึ้นพรีเมียร์ลีกครั้งแรกอะ
อ่า
นู่นอะไอ้นั่นอาจจะเป็นบอล direct บ้าง
ลานิเอลี่
เออไม่ใช่นู่นอะ
ไม่ใช่ไอ้นี่นี่ที่ไปคุมรู้ว่าน่ะ
เออ
อะไรนะเออไนเจลเพซันเออเออจะเป็นไนเจลเพซันเนี่ยไม่ไม่ได้
เออนั่นแหละถูกไหม ใช่แต่แต่เนี่ยคือคือคือโค้ชเนี่ยดูแล้วแบบโอ้โห อย่างอย่างแบงค์เนี่ยชอบแน่นอน
อะไรคุณเจอมาแล้วนะคุณเจอมาแล้วนะ
เขาเป็นเอ่อไอ้นี่นี่มือขวาของ
ไปปูเดล่าไง
เทิดศักดิ์ไม่ใช่เป๊ป โทษที
ไม่เธอ
อ๋อเทิดศักดิ์อ่าเป๊ปเป๊ปเป๊ปเออ
เออโทษโทษโทษ เออเออ
นั่นแหละถูกป่ะ
ใช่ใช่
เออเป็นไปได้นะ
นั่นแหละสไตล์มันจะเนี่ย คิดว่าชัวร์ เฮ้ยถามอะไรหน่อยได้ไหม
ครับ
ถ้าเราจะไปซื้อเนี่ยดูถ่ายทอดซื้อที่ไหนวะ
ฮะ
เนี่ยไอ้ลีกวันเนี่ย
แชมเปี้ยนชิพ
แชมเปี้ยนชิพอ่ะอ่า
เออเออ
ยังไม่มี
ช่องไหน
ไม่ไม่มี
โอ้โห ไม่ซื้อแล้วพรีเมียร์ลีกไม่มีไอ้แบงค์ เดี๋ยวซื้อนี่ดีกว่า มีไหม
เดี๋ยวนะ
ช่องธรรมชาตินะ
ตอนนี้เมื่อกี้ยังเชียร์ให้ซื้อไทยลีกไทยลีกอยู่ทั้งระบบแล้วคุณบอกให้ไปซื้อเพื่อดูแบงค์คนเดียว
ไม่ก็พรีเมียร์ลีกไม่ซื้อไงแต่ไทยลีกก็ซื้ออยู่แล้ว
เอาซื้อแล้วนะ
อ่าแต่ว่าจะซื้อแชมเปี้ยนชิพเพื่อดูแบงค์ไง
อ่า เหรอ
เออ หรือว่าต้องซื้อจากสกายเบ็ด ต่อลงโค้งครึ่ง
นี่ นี่นี่ เราก็พูดอย่างนี้เออ
มันไม่จริงๆนี่คืออยากจะคิดไม่ไม่ไม่มีเหรอ
ตอนนี้ยังไม่มีครับในไทย
โอ้โหแต่แต่ว่าถ้าเกิดแบงค์ไปแล้วเกิดแบงค์นี่พี่พี่ว่าอาจจะมีนะต่อไปอ่ะ เออจริง
เออว่ะ
หรือว่าแบบ
มันมี มันมีช่วงหนึ่งนะเออ อย่างเจลีกเราเข้าใจเนาะว่าคนไทยไปแล้วก็เป็นธุรกิจที่ทำด้วยกันแต่เนี้ย
ๆเออ
เราอาจจะไปทำธุรกิจกับเขายากแต่ว่ามันเคยมีช่วงหนึ่งมันเคยมีที่เราถ่ายลีกแชมเปี้ยนชิพนะ
อ๋อ
เออเออเออ
เคยมี
ไอตอนที่นั่นไงเวสฟิลซื้อใหม่ๆปะ
มันเป็นช่วงที่เป็นไอ้กล่อง กล่องที่เป็นแบบตระกูลต่างๆมันมีกล่องเยอะอะในตอนนั้นมันมีนะ
เออ ซีที เอส
อาทีได้พรีเมียร์ลีกแต่เจ๊งไปแล้วเออ ต้องการอะไรเขาเนี่ย
ต้องการต้องการตอกย้ำ
เออ แหม เออมีใครอีกนะอ้าว มาร์คกับไบตันเมื่อกี้อ่าต้องง่ายข้อมูลมาแล้วนะครับคือ มาร์คกับไบตันเนี่ย คือถูกปล่อยไปให้เวสต์บอมยืมตัวไปใช้งานถ้าเราจำกันได้นะครับแต่ว่าก็ลงสนามอยู่บ้างเหมือนกัน
อืมอืม
ในแชมเปี้ยนชิพคราวนี้เอาไบตันเนี่ยสถานการณ์คืออย่างที่ต้องบอกกันแหละในทีมงานเราก็ก็น่าจะต้องอยู่ต่อ นะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงคลาสฟุตบอลเนี่ย จะเล่นในพรีเมียร์ลีกคือข้อเสนอไม่มาเนาะแล้วก็เล่นในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันมันสบายเราเรามองถึงเงื่อนไขตรงนี้ก่อนเนาะ
อ่า อืมอืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่แข่ง เบอร์ต้นๆของทางศุภณัฏฐ์ค่าเหนื่อยเนี่ย ไม่แพงนะ ค่าเหนื่อยไม่แพง สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สัปดาห์ละล้านแปด
ใครไอเนี่ยเหรอ
มาร์คอไบตันเอาแต่ถ้าพูดถึงในใน
อืม
ในอังกฤษไงในยุโรปมันถือว่าไม่แพง
อืมน่าจะไปแล้วดูแล้วสี่หมื่นปอนด์
เออผมว่าน่าผมว่าอยู่พี่
อยู่ไหมต้อง
ระดับนี้ผมว่าอยู่ค่าเหนื่อยอย่างเงี้ย
ไม่แน่นะอ่า
จ่ายได้จ่ายได้ อืม อ่ะตำแหน่งเดียวกันนะครับก็ ต้องดูแหละช่วงแรกอาจจะเป็นอาจจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆคู่ partner ก่อน
อืมอืม
คุยกันเพื่อเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับอีกหนึ่งคน ก็คือโจนาธานลูอิส อ่า อันเนี้ยยังไม่ได้เป็นผู้เล่นของเลสเตอร์แต่มีข่าวว่าจะเอาเป็นตัวแทนของฮาวิบาร์นส์
อ่า
ถ้าเกิดว่าฮาวิบาร์นส์ย้ายออกไปซึ่งจากข่าวที่เราคุยกันเนี่ยคือแมดดิสันกับฮาวิบาร์นส์มีโอกาสไปแน่นอน อันเนี้ย จะเป็นคู่แข่งกับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาโดยตรงเลย คนล่างสุดเนี่ยโจทานลูอิสเนี่ย
เล่นอยู่ที่ไหน
เขาดึงมาผมจำสโมสรไม่ได้แล้ว
โอ้โหร้อยสิบนัดยี่สิบสามประตูนี่
ทีมอะไรไม่รู้
โคโลราโดราปิดโคโลราโดราปิด
อะไร
อ๋อ
โคโลราโดราปิด
ออสเตรีย
ไม่ใช่อเมริกา
นู่น เมเจอร์ลีก
เมเจอร์ลีก
อ๋อลาปิดนี่เมเจอร์ลีกธรรมดา
อ๋ออ๋อคุณจะไปราปิดเวียนนาใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่ใช่อันนี้โคโลราโดราปิดอ่า
เออแล้วลาปิดนี่แปลว่าอะไร
ฮะ ไม่ต้องไปรู้เขาเหรอ
เอ้า
ราปิดก็พูดเกี่ยวกับพีระมิดแหละจบไหม
ก็ไอ้นุกก็ลาปิดเวียดนามเหมือนกันไอ้นี่ก็ลาปิดอ่ะ
เออใช่ เนี่ยจะแวะเล่นมุกอยู่แล้วแหละเนี่ยอันเนี้ยโดยตรงพี่โย่งเลยบอกให้แฟนๆดูไว้ก่อน อันนี้คือคู่แข่งโดยตรงเพราะว่าเขาจะดึงเข้ามา
อืม อืม
เออจะดึงเข้ามาเลยแล้วก็เล่นได้ทั้งก็คือเป็นกองหน้ากึ่งปีกอะปีกซ้ายปีกขวากองหน้าหน้าต่ำได้หมดนะครับก็เป็นสไตล์ที่ไปดูวิดีโอแล้ว
อ่าอ่า
พอดี หยกมันเขียนข้อมูลมาเลยแวะไปดูหน่อยเออนี่เร็ว เร็วสไตล์เหมือนศุภณัฏฐ์ไปกับบอลดีแล้วก็ยิงประตูค่อนข้างเฉียบ
อืม
นะครับ ยิงประตูค่อนข้างเฉียบผลงานก็ใกล้เคียงกับศุภณัฏฐ์นะถ้าพูดถึงฟอร์ม ในในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ น่าจะมีดีกรีเป็นทีมชาติสหรัฐอเมริกาด้วยน่าจะน่าจะก้าวไปติดทีมชาติแล้วใช่
เหรอ ชุดใหญ่ปะ
เอาชุดใหญ่ดิปึ๊บมีมีมีดีกรีติดอยู่ติดอยู่นะครับ
โอ้โห
อันเนี้ย
โอ้ย
น่าจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญเลย ชัดๆเลย
มาต้องให้ใครไปซื้อลิขสิทธิ์มาหน่อยนะ
ดูนะ
ดูดิโอ้โหถ้าศุภณัฏฐ์ลงอ่ะ
ต้องดู เออ
ด
แล้วเอาจริงตอนไปไป
ู
คัดที่เลสเตอร์เนี่ย ก็มีคนเห็นวิดีโออยู่ก็เอามาตัดดูใน YouTube แล้วไปดูกันได้ แบงค์เองจริงก็ไม่เล่นเป็นรองนะ
อืม
เออก็ไม่เล่นเป็นรอง อยู่ที่ว่าปรับตัวใช้ชีวิตได้ไหมซึ่งผมเชื่อว่า ก็เท่าที่ดูพี่เคยเจอน้องส่วนตัวไหมรู้จักส่วนตัวไหมกับศุภณัฏฐ์
รู้ดิ
ไม่หมายถึงถ้าไม่นับทีมชาติอ่ะไม่นับตอนร่วมงานทีมชาติอ่ะ
ไม่เออเออคุยเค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 ยเออ ก่อนนั้นไม่เคยคุยแต่ว่าทีมชาติมาคุยกัน
อ๋อ อ่ะเป็นคนที่
เหมือนในเช็คอะ
เป้าหมายชัดเจน
ถูกต้องเหมือนในเช็คเลยคือมุ่งมั่นแต่ฟุตบอลน่ะคือไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบเออพอดังแล้วทะเลไม่ใช่
เออไม่ใช่ว่าดังปุ๊บไอ้เดี๋ยวไดเรกสาวแล้วไม่ใช่
อ่าถูกต้องนี่คือชัดเจน
อ่าดังแล้วไปเที่ยวกินดื่มไม่ใช่อันนี้ชัดเจน
อ่า
เออ
ทำไม
พูดถึงใครไม่ได้
ก็มองไปตรงนู้นดิ
ฮะ
คือดังอยู่แล้วจะไม่ได้ไม่ได้ดังแล้วไปเที่ยวดังอยู่แล้ว นะเฮ้ยจริงๆแล้ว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 ดูแล้วนะ คือต้องยอมรับว่าโชคดีนะ
เออ ผมว่าเขาคงรู้กันมา
ใช่ไหม
ล่วงหน้าคือข่าวเนี้ยที่เรามาเล่าให้ฟังวันเนี้ย ก่อนนั้นเดือนกว่าประมาณเดือนนึงแหละ
อืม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 
ก็คุยกับทีมงานว่า มันมีกฎนี้ออกมาแต่เราไม่เข้าใจว่ามันเปลี่ยนกฎปุ๊บเนี่ยศุภณัฏฐ์จะไปให้เลยจนในที่สุดอ่ะมันเป็นประกาศทางการจาก เอฟ เอ ของสมาคมฟุตบอลอังกฤษตอนแรกอ่ะมันมีนักข่าวพี่เหมือนอารมณ์เหมือนอย่างอย่างพวกเราเนี่ยไปสืบข่าวมาแล้วก็เอาไปเขียนข่าวลงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนกฎ
อ่า
เออคือไม่ได้คิดค่าคะแนน
อืม
จี บี อี แล้ว แล้วเขาก็จะให้นักเตะที่แบบว่าไม่ไม่ผ่าน Work Permit เนี่ยสามารถได้ Work Permit เลย จำนวนสี่คน
อืมอืมอืม
เออนะครับ เราก็เลยคิดว่าโอ้โหเป็นไปได้เหรอวะถ้าเป็นไปได้ในศุภณัฏฐ์เล่นเลสเตอร์นะแล้วข่าวมันก็ออกมาก่อนแล้วนี้ไงเราก็เลยไปหาคำตอบแล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟังกัน
แล้วเป็น แล้วเป็นในแบงค์ด้วยคือพอเป็นในแบงค์นี่คือพี่มั่นใจเลยอะ
คือด้วยวัยตอนเนี้ยยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดเนาะ
ใช่
คือถ้าไป โอ เอช ลูเวนน่ะผมว่าก็ยังเหมาะสมเพราะที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้คือถ้าไปอยู่เนี่ยเราลองคิดคะแนนถ้าถ้าเอาจากเกณฑ์กฎสมัยก่อนอะพี่ถ้าถ้าต้องมีกฎ จี บี อี นะเราลองคิดคะแนนดูเนี่ย
อืม
คะแนนคือต้องได้สิบห้าแต้มเป็นอย่างต่ำไอ้กฎ
อ่า
จี บี อี เก่าเนี่ยคืออะไรติดทีมชาติสองปีหลังสุดได้สิบคะแนนคะแนนเต็มสิบนะ
อืม
อ่าถ้าติดไม่ถึงสองปีก็จะลดหลั่นกันไป ข้อสองลงเล่นเกมลีกคะแนนเต็มสิบสองแต้ม ลงเล่นในถ้วยสโมสรระดับทวีปก็คือพวก เอ เอฟ ซี Champions League
อ่า
คะแนนเต็มสิบ ผลงานสโมสรเก่าในลีกคะแนนเต็มหก ผลงานสโมสรเก่า ในถ้วยระดับทวีปคะแนนเต็มสิบ
อืม
แล้วก็คุณภาพของลีกที่ย้ายมา
อ่า
คะแนนสิบสองแต้มพี่โยงฟังแค่ผ่านแค่นี้ พี่คิดว่าเราจะมีคะแนนจุดไหนของศุภณัฏฐ์ที่เต็มสักแต้มไหม มันไม่มีเราต้องยอมรับเรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตัดบวกลบคูณหารในจากหกข้อเนี่ยให้ได้สิบห้าแต้มถึงจะผ่านเกณฑ์
ถูกต้อง
work permit ก็ลองไปนั่งคิดดูของศุภณัฏฐ์เนี่ยถ้าเป็นเกณฑ์
อืม
จี บี อี อันเดิมเนี่ยสถิติทีมชาติชุดใหญ่ ศูนย์ เพราะว่าช่วงสองปีอ่ะเกมที่ไม่ใช่เราอ่ะเล่นในฟีฟ่าเดย์อ่ะ
อืม
บางช่วงปล่อยตัวไปบางช่วงมีอาเซียนคัพ
อืม
แต่บุรีรัมย์ไม่ได้ปล่อยตัวเขาไม่ตรงไปทินใช่ไหมเราต้องยอมรับมาเลยกลายว่าคะแนนทีมชาติของแบงค์เนี่ยไม่มีแล้วก็อันดับโลกของทีมชาติไทย คือเขาบอกแล้วว่ามันต้องต่ำกว่า ranking คือห้าสิบ top ห้าสิบเราก็ไม่ได้แล้วนะครับแล้วทีมชาติคือสองปีหลังเนี่ย
อ่า
เล่นก็ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เนี่ยมันตามข้อต่างๆเลยลงเล่นเกมลีก ได้สองคะแนน ได้สองคะแนน นะครับ ซึ่งอันเนี้ย จากคะแนนเต็มที่เราบอกเนี่ย สิบสองคะแนน ลงเล่นเกมลีกได้ได้สองคะแนน เออเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน คือมันต้องลงแบบถ้าทุกนัดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะได้เต็มนะพี่มันก็มีโจทย์ของมันอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม
อ่าแล้วลงเล่นถ้วยระดับทวีปอันนี้มันศูนย์คะแนนเลยเพราะบุรีรัมย์ไม่ได้เล่น เอ เอฟ ซี Champions League
อืม
เออ ผลงานสโมสรเก่าในลีก ก็ได้คิดมาสักได้มาแต้มหนึ่งบุรีรัมย์คว้าแชมป์ลีก เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือคูณจากผลงานล่าสุดเลยแล้วก็สโมสรเก่า เล่นระดับทวีป เขาก็อยู่กับบุรีรัมย์ทีมเดียว บุรีรัมย์ก็ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกมาอย่างต่อเนื่องเพิ่งจะกลับมารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยในฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มขึ้น
อืม
และคุณภาพของลีกที่ย้ายมา
อ่าใช่
สองคะแนนพี่จากคะแนนเต็มสิบสองแต้มเพราะไทยลีกเนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นลีกที่ง่ายที่สุดอันนี้คือทีมงานเราไปดูมาเลยนะครับแล้วเขาเขียนทั้งหมดเลย
<laughs> อ่า อ่า
ซึ่งถ้วยระดับทวีปเนี่ย เราน่าจะอยู่อันดับรู้สึกว่า จำไม่ได้ว่าเป็นรองช่วยชิงแชมป์ทวีปไหนแต่ว่าพวกไอโกปาลิเบตาโดเรสของอเมริกาใต้ทวีปอเมริกาใต้เนี่ย
อ่า
อันนั้นก็คะแนนสูงกว่าเราอยู่แล้วนะครับคือ ชาติในเอเชียเนี่ยมันลืมตาอ้าปากยากมากในการขอ work permit ไปเล่นในอังกฤษซึ่งกฎพวกนี้ รวมแต้มแล้วเนี่ยถ้าไม่มีกฎนี้ออกมาแบงค์จะได้ห้าคะแนนจากสิบห้าคะแนนที่ต้องผ่าน
อืม
นั่นหมายความว่าแบงค์ไม่ผ่านและต้องไปเล่น ต้องไปเล่นที่ โอ เอช Leuven อ่า คราวนี้เล่น โอ เอช Leuven เนี่ยเราคูณหารออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โหแบงค์ใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย ปีครึ่ง ปีครึ่ง
หมายถึงว่าต้องลงต่อเนื่องด้วยนะ
ใช่แล้วก็มันมีรายละเอียดยิบย่อยมากมายที่ต้องทำ
อืมอืม อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณฟอร์มแรงมากเนี่ยโอเคมันอาจจะอยู่ใน gap ปีหนึ่งเป็นไปได้
อ่า
ซึ่งมันต้องฟอร์มแรงถึงขนาดที่เลสเตอร์เนี่ยจะทำเรื่อง ขอ ขอทาง เอฟ เอ ว่านักเตะคนนี้ ฟอร์มมันแบบพร้อมมาสร้างมูลค่าและยกระดับฟุตบอลอังกฤษได้จริงๆ
อืม
แล้วต้องให้ฝ่ายบริหารเนี่ยโหสอบกันหลายชั้นนะครับเพื่อที่จะ ให้ผ่านเกณฑ์พอกลายว่าเรื่องนี้เราคุยกันตั้งยาวเนี่ยไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าเรื่องตอนต้นน่ะมันทำให้กฎเนี้ย หายไปแล้วศุภณัฏฐ์เองก็ได้โลดแล่นในลีกของยุโรป
อืมอืม
ย้อนกันหน่อยว่า เสียดายชนาธิป
เออใช่ใช่ใช่
เห็นไหม เสียดายชนาธิป มันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตเลยไหมแต่ว่าชนาธิปก็ไม่ได้ออกไปง่ายเพราะว่าฟอนเตเล่
อืม
เขาต้องขายอย่างเดียวซึ่ง ทางเลสเตอร์ก็คงไม่ได้ซื้อซื้อไปถูกไหมเออมันมันจังหวะมันก็ไม่ได้แต่ว่าของศุภณัฏฐ์เนี่ยด้วยวัยทุกอย่างมันเปิดกว้างอ่ามันก็เลยเป็นดีลที่น่ายินดีกับตัวน้องนะครับก็ก็ยินดีมากแล้วก็
ใช่ละ
อยากเห็นนะครับอยากเห็นเขาลงจริง